Her Day วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะในรายการ Her Day วันของเธอค่ะ คุณผู้ชมคะทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ
ค่ะ เจอกันแบบนี้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ เวลาเที่ยงกว่าๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของเราได้ นั่นก็คือผ่านทาง Facebook Live 9 MCOT นะคะช่องทางนี้อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ทักทายกันเข้ามาได้ผ่านทางคอมเมนต์นะคะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวจบรายการทีมงานของเราก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้
ก็ ช่วงนี้ไม่เตือนกันก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ ต้องเตือนกันนิดนึงค่ะ
นิดนึงแล้วกันนะคะโควิดเนาะก็สิ่งที่จะต้องปฏิบัตินะคะล้างมือสวมแมสนะคะเข้าบ้านอย่าใส่รองเท้าเข้าไปในบ้านอันนี้คุณหมอสั่งเลยนะคะไม่ได้นะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีกันแล้วกันนอกจากจะดูแลตัวเองนะคะเพื่อความแข็งแรงของสุขภาพร่างกายแล้วเนี่ยนะคะบางคนอยู่บ้านนะคะเอ๊ะทำอะไรดีให้มันชุ่มชื่นหัวใจวันนี้น่ะมีแฟชั่นดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะจะได้รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าขึ้นนะคะอาจจะอยากลุกขึ้นมาแต่งตัวค่ะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้หลาย ๆ คนอาจจะต้อง work from home กัน แต่ว่าการแต่งตัวก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นบ้านเหมือนกันนะคะเวลาแบบต้องวิดีโอคอลหรือว่า
อืม ค่ะ
conference อยู่ที่บ้านนะคะ ก็แต่งตัวสวย ๆ อยู่ที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ
ได้
ประจำปี 2021 นะคะ กับแบรนด์ Chanel ค่ะ ส่งตรงมาจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะออกมาเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ
ค่ะไม่ต้องบินไปเองนะ
ใช่
ดูเลยค่ะ
รวมชุดสุดปัง Pre-Fall 2021 จากแบรนด์ Chanel ที่สวยเก๋แบบไม่ธรรมดา บอกเลยว่าสาวๆ หลายคนเห็นแล้วต้องอยากมีไว้ครอบครอง เพราะด้วยความสวยเด่นที่เป็นเอกลักษณ์แบบเห็นปุ๊บรู้ปั๊บ ตั้งแต่สัญลักษณ์ตัวสีไขว้ซึ่งเป็นโลโก้ของแบรนด์ และไอเทม luxury ก็คือแจ็คเก็ตผ้าทวีด Chanel ที่สาวๆ คงจะคุ้นตากันดี คอลเลกชันนี้ได้ถูกออกแบบให้ดูเด็กลงและสนุกสนานมากขึ้น โดยเน้นโทนสีไปที่สีชมพู ขาว ดำ แม้แต่เอกลักษณ์อันโดดเด่นของแบรนด์อย่างตัวแจ็คเก็ตผ้าทวีดก็ถูกนำมารังสรรค์ให้มีความน่ารักสดใส แต่ยังคงไม่ทิ้งความหรูของชาแนล ความสง่างามของเครื่องแต่งกายที่มาพร้อมกับอิสระในการเคลื่อนไหว สะท้อนผ่านโครงเสื้อแนวตรง และการเย็บขอบอย่างประณีต ทำให้เสื้อแจ็คเก็ตผ้าทวีดแบรนด์ชาแนลยังคงความเปรี้ยว เท่ และควรค่าแก่การเป็นไอเทมประจำตู้เสื้อผ้าของสาวๆทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ในปีพศไหนก็ตาม สาวๆ ที่ไม่อยากตกเทรนด์ต้องรีบจับจองคอลเลกชันใหม่มาอยู่ในตู้เสื้อผ้ากันเลยนะคะ
โหสวยจังเลยนะคะ
Spring Summer ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเขาก็ผสมผสานนะคะระหว่างความที่เป็นดั้งเดิมของเขาหรือ original Chanel เนาะแล้วก็ผสมเข้ากับความร่วมสมัยได้อย่างลงตัวมากเลยนะคะ
ค่ะของ Chanel เขา ใช่แล้วค่ะสวยงามจริงๆค่ะแม่อยากได้สักตัวไหมคะสักชุดไหมคะผ้าทวีตของเขาก็สวยนะคลาสสิกมากเลย
จริงๆ ชอบค่ะอยากได้แล้วก็
อยากได้
ดูอย่างนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าเขา
อา
match มาให้เราดูเรียบร้อย
ถูกต้อง
ออกจะเป็นแนว street นิดๆด้วยคือใส่ได้แบบในชีวิตจริงเนาะ
ใช่แล้ว ค่ะดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้แบบว่ามีทุกชุดของ Chanel แต่ว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราในการแต่งตัวในทุกๆวันก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีนะคะแฟชั่นโชว์แบบนี้นะคะรวมถึงเทรนด์แฟชั่นต่างๆให้คุณผู้ชมนะคะได้อัปเดตในรายการ Her Day ของเราก็อัปเดตกันได้เรื่อยๆเลยนะคะเราก็จะมีทั้งแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ารวมไปถึง การแต่งหน้าจะเป็นยังไงประจำปีนี้รวมถึงทรงผมต่างๆนะคะก็อัปเดตได้ที่ Her Day ของเราจะได้มีความสุขกันในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ
ใช่ค่ะน้องฝนอัปเดตเรื่องความสวยความงามไปเรียบร้อยแล้วเนาะคุณผู้หญิงขาอยู่ที่ไหนเราก็ต้องสวยนะคะสวยในแบบของเราค่ะเพื่อความสบายใจของตัวเองนะคะอัปเดตไปแล้วเรื่องความงาม
ค่ะ ใช่ อืม
นี่คุณผัดไทย
ค่ะคุณแม่มีอะไรคะ
วันนี้มีมาอัปเดตเรื่องดวงค่ะ
โอ้ยช่วงหน้าเลยใช่ไหมคะแม่ต้องติดตามนะคะ
ช่วงหน้าสิคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะดวงประจำสัปดาห์กับแม่หมอจีจี้ค่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าไปไหนนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะ
Her Day วันของเธอ
มาค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ Her Day ช่วงโฮโรค่ะเอาละค่ะวันนี้มาอัปเดตเลยค่ะแม่หมออยู่ตรงนี้แล้วเวลาเรามีน้อยแม่หมอค่ะฮัลลุยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่หมอจีจี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตดวงกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ดวงประจำสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะเริ่มกัน
ค่ะ
จ้ะ
เลยนะคะเวลาน้อยมากเวอร์
ค่ะลุยเลยค่ะ ค่ะ
มาค่ะ วันจันทร์ก่อนเลยนะคะ
ค่ะมา
โอ้
มา
ที่วันจันทร์
ต้องเอามือซ้ายหยิบเนาะ
ใช่ค่ะมาเลยนะคะไพ่ใบแรก
ค่ะ
Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบที่2อุ้ย
ค่ะ
Magician นะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
อืม
ไพ่ใบสุดท้าย8เหรียญต้องบอกแบบนี้เลยนะเรื่องการงานก่อน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าใครมีความสามารถพิเศษอะไรงัดออกมาใช้ให้เต็มที่เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่จะทำเงินทำกำไรให้คุณใครค้าขายอะไรช่วงนี้จัดไปเลยโปรโมชั่นอะไรมีงัดออกมาใช้ให้หมด
อืม อื ม อ๋อ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวบอกลูกเลยเอาของมาไลฟ์สดเลย
อ๋อ ใช่แล้วการเงินก็จะมาด้วยนะคะมีโชคลาภด้วยเอ๊ะหวยออกยัง
อ้อได้ ค่ะ
ยัง
อุ้ยตาย
17ใช่ไหม
16
แล้วตื่นเต้นน่ะ
17 มกราคม
อ่ะก็ไม่เป็นไรก็
อืม
เลื่อนเลื่อนเลทกันไปได้อ่ะมีโชคมีลาภด้วยนะคะต้องบอกเลยถือว่าดวงดีดวงปังนะสำหรับคนเกิดวัน
อา ค่ะ ดวงดี ดวงดีดวงปัง
ลูกเราวันจันทร์
จันทร์
วันจันทร์ใช่ไหม
จริง
จ้า
น้องเจนะคะอืม
ป่ะมาเลิศ วันอังคารต่อเลยนะคะแบบไม่เสียเวลานะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไหมคะ
คะ อ่ะค่ะได้ค่ะคุณแม่
มาที่อังคารค่ะ
อ่ะอังคารนะคะไพ่เปิดมานะคะมี3ถ้วยนะคะ
ค่ะ
มีไพ่ Tower มีไพ่ The Star ต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยคนเกิดวันอังคารระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนต้องมีสติรอบคอบอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
อือ
แต่เป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักเลย
อุ๊ย
โอ้ยความรักหวั่นแหววแฟนตามใจเผลอๆแฟนอาจจะมีของมาเซอร์ไพรส์อะไรด้วยในช่วงระยะเวลา
เหรอคะ ถ้าคนโส ดยังไม่มีแฟนนะคะคุณหมอจีจี้
คนโสดในช่วงเวลานี้ก็อาจจะแต่งตัวสวยๆนิดนึงอาจจะมีคนเข้ามาคุยได้
อา เป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์เต็มที่สำหรับคนวันอังคารนะคะ
ใช่ ต้องบอกแบบนั้นอะค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะวันพุธเนาะ
วันพุธค่ะวันพุธ
มาต่อเลยค่ะวันพุธ
วันพุธแม่ผาด
ฉันเอง
แม่เหรอคะอุ้ย
วันพุธแม่ผาดค่ะ
โอ้ยแม่
<laughs>
เปิดดีๆนะ
เป็นไงคะแม่
ได้ แม่จ๋าหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งเห้รียญด้วย
หนึ่งไม้เทา ค่ะ
มี Lover อยู่ตรงกลางต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เรื่องงานปัง
โอ
มีโปรเจกต์ใหม่ๆจะเกิดขึ้น
้ ค่ะ
มีอะไรบางอย่างใหม่ๆจะงอกออกมา
วันพุธค่ะวันพุธ
แล้วก็มีเรื่องของการเงินที่โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันมีโชคมีลาภ
ฉันจะเชิด
นะคะโอ้ยปังอยู่แม่เรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นช่วงของมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ละกันมีเมตตามหานิยมช่วงนี้อ่ะ
<laughs> ปังอยู่ ค่ะ นี่
นะ จัดไป
<laughs> สำหรับคนวันพุธนะคะ
ใครสนใจติดต่อได้นะคะ
อ่ะแม่คะ
<laughs> ก็ดวงปังอยู่นะคะสำหรับวันพุธมาต่อที่พฤหัสบดีค่ะ
ต่อนะคะวันพฤหัสบดีนะคะอ่ะจับให้นะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ
ใครเกิดพฤหัส
อ่ะมามีไหมจ๊ะ
ค่ะ
อุ้ยสวย
ใช่ไพ่สวยมากเลยอ่ะ
เกิดวันพฤหัสก็มีอัศวินเหรียญนะคะ
อัศวินเหรียญ
อุ้ยไพ่ดี
มี 3ไม้เท้าแล้วก็มี4ไม้เท้าด้วยต้องบอกว่าการงานมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ใครจับงาน2อย่าง3อย่างในช่วงเวลานี้จัดไปเลยเงินก็จะมาถ้ามีต้องมีการ
สามไม้เท้า ค่ะ อืม
present มีการประชุมมีการเข้าหาลูกค้าเตรียมตัวเตรียมแผนงานการ present ดีๆต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เลิศ
เลิศปังเหมือน้กัน
เอาแล วอุ้ยสัปดาห์นี้ลดหลายแล้วนะ
คนพฤหัสจะ
โอ้นะ
หลายเลย
ปังเรื่องงาน
เรื่องงานกับเรื่องเงิน
เรื่องงานต้องลุย
แล้วการติดต่อ
อ่านะคะ
นะคะ ต่อกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะมาเลย
ค่ะ
ศุกร์ยังไงแม่
สุขยังไง
อาทิตย์นี้จะสุกร์ไหม
โอ้โหคนเกิดวันศุกร์มี5ไม้เท้า
ค่ะ
มี10ไม้เท้านะจ๊ะแล้วก็มีไพ่อัศวินขึ้นมา
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้จะเหนื่อยหน่อย
จะเหนื่อยหน่อย
ต้อง action หน่อยเพราะว่างานจะมาแน่นมาเต็มนะคะแล้วก็มีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างซึ่งเข้ามาด้วย
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์ในช่วงเวลานี้ต้องแบบชาร์จแบตชาร์จพลังของตัวเองให้เต็มที่เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เราต้องไปสู้รบปรบมือ
อืม อ
งั้น
กับคนเยือะ
มอืม
นะถ้าทำธุรกิจอยู่ก็คู่แข่งเยอะต้องทำอะไรที่มันแตกต่างอยู่พอสมควรแล้วก็ระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้างด้วย
อืม ค่ะ
งั้นคนวันศุกร์หาอะไรที่เป็นบวกฟังเยอะๆนะจะได้ไป
อาใช่
ใช่
แบบว่า
แล้ว
นะคะ
ชาร์จพลังตัวเอง
บิวตัวเองใช่
ใช่ค่ะ
วีคนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรนะคะขอให้
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดีคราวนี้เรามาที่วันเสาร์กันบ้างค่ะ
คน ได้ค่ะวันเสาร์จับเลยนะคะ คนเกิดวันเสาร์มาเริ่มต้นกันเลยนะคะไพ่ The World ขึ้นมาใบแรก
ค่ะ
ไพ่4ดาบขึ้นมาใบที่2และไพ่8ถ้วยขึ้นมาใบที่3ต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคน
โอ้
นะสงบปากสงบคำได้จะดีแล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยช่วงนี้อย่าไปในที่ที่ชุมชนเยอะ
ค่ะ อ่ะอันนี้ใช่ทุกวันแหละเนาะช่วงนี้
นะ ต้อง ทุกวันแหละทุกคนแหละแต่ว่าคนเกิดวันเสาร์ใช่ไหมอาจจะต้องมีการระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษในช่วงนี้
อืม ค่ะ อ
อื
นะคะ
ื
เตือนไว้นะคะจะได้ระวัง
มเตือนไว้ใช่ค่ะ
นะคะ ต่อนะคะ
ค่ะ
วันสุดท้าย
มาถึงวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ค่ะมาเลยนะคะ1
ค่ะ
หนูฝนไหม
ฝนเองค่ะ
2 อุ้ย ยังไงเนี่ย
<laughs> ตื่นเต้นเลยค่ะ ยังไงคะแม่
โอ้ยสวย
คนเกิดวันอาทิตย์นะคะขึ้นมาเป็นเดทใบแรก
ค่ะ โอ้เดทเลย
<laughs> ขึ้นมา
แต่นี่ดีแต่นี่ดี
ใบที่ 2เป็นเด็กถ้วยและใบที่3เป็น7ถ้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการสัปดาห์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะแล้วก็เป็นช่วงของเวลาที่เราใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้จะถือว่าโดดเด่น
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครีเอทีฟต่างๆนะคะการใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆถือว่าไปได้ดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันและระวังเรื่องของการล้มการสะดุดต่างๆขาต้องระวัง
ค่ะ อ๋ออันนี้ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนฝนนะคะ
นะคะแต่มันจะมีคำว่าฝันแม่น
อืม ฝันแม่น
อุ้ยฝันเร็ว
โอ้ย
ลางสังหรณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลางสังหรณ์ sixth sense ในช่วงเวลานี้จะแม่นเพราะฉะนั้นใกล้วันที่17แล้วใช่ไหมคะ
อ๋ อ
ฝนพี่ไปนอนบ้านฝนได้ไหม
โอ้ยต้องให้หนูหลับแบบสบายๆ
แล้วพี่คอยจุดไงจุด
ใช่แล้วพอฝนรู้ตัวปุ๊บเห็นอะไรบอกแม่
ไปนอนนะแม่ไปนอนนะ
อ่า ได้ค่ะ
ได้ต้องจุดธูปให้คนไปเข้าฝันนะคะช่วงเวลาระยะเวลานี้นะคะก็เรียบร้อย
<chuckles> อาจจะมี sixth sense
ไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคนทั้ง7วันเกิดในสัปดาห์นี้
ค่ะ
งั้น
นะคะ
อ๋อ
ให้แม่หมอจีจี้ให้กำลังใจกับคุณผู้ชมรายการ Herday หน่อยค่ะ
ได้ค่ะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ทุกคนคงจะต้องใช้สติในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้มากพอสมควรดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจอะไรต่างๆก็คงจะต้องใช้สตินะคะแล้วก็ใช้กำลังใจของตัวเองนี่แหละพยายามคิดบวกกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้าง
อืม
ปวดหัวอยู่ณขณะนี้นะคะให้ผ่านไปได้นะคะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะเข้าไปได้นะคะในเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook นะคะก็พิมพ์ได้เลยภาษาไทยนะคะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ติดตามกันได้เลยเราขึ้นให้แล้วนะคะภาษาไทยแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะเช็คดวงกันไปเรียบร้อยแล้วหวังว่าหลายๆคนก็จะมีกำลังใจขึ้นนะคะสำหรับการทำงานในวีคนี้นะคะรวมถึงการดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
Her Day วันของเธอ